ซุปเปอร์ซัลโว3เริฟพร้อมเสิร์ฟในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในวันที่ 20 เมษายนนะครับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คัดสรรให้กับพี่ๆนะครับ3ออเดิร์ฟนะครับเอาไปแยกเล่นเน้นผลประกอบการนะครับสำหรับใครที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นตัวพิเศษหรือว่าชุดอัลบั้มนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลสดนะครับ90 นาทีเต็มหรือว่า over score สูงแรกนะครับเราก็คัดสรรให้กับพี่ๆนะครับในช่องของเราสามารถมาจอยกันได้นะครับที่หน้าโปรไฟล์อ่านใต้โปรไฟล์สักนิดนึงครับและสกิดเข้ามาเข้าไปชมด้วยกันกับเราครับรับรองได้ว่าการันตีความปลอดภัยนะครับและความมั่นคงในสปอนเซอร์ของเราสำหรับวันนี้นะครับสามเริฟก็หยิบยกมาให้พี่ๆนะครับมากันที่คู่ที่1ครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมลิเวอร์พูลจ่าฝูงณตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางมีอยู่แค่ 18 แต้มเท่านั้นนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับมีอยู่ 76 คะแนนนะครับผลงานที่จะเจอกันมานะครับก็แน่นอนว่าเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับจาก 5 เกมหลังสุดก็เก็บชัยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับทั้ง 5 เกมเลยนะครับในส่วนของผลงานของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับถึงจะในนัดล่าสุดเนี่ยเสมอทางด้านของไบรตันมา2-2 ก็ตามนะครับแต่การเล่นในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ที่เล่นในบ้านของเขานะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ5เกมหลังสุดอาจจะดู drop ลงไปนะครับชนะไป 2 เกม แพ้ไปถึง 3 เกมนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะทางด้านของเวสต์แฮมมาได้ครับ2-1 แต่ด้วยกระแสวันนี้นะครับก็เอ็นเอียงทางด้านของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับก็บังคับให้ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย2ประตูนะครับผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับที่จะเก็บชัยในนัดนี้ไปได้ครับผมขอมองที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับมากันต่อคู่ที่2ครับในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนอย่างทีมอองเช่นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผลงานของเจ้าบ้านนะครับของนีซเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 ของตารางครับมีอยู่ 48 คะแนนในส่วนของทีมเยือนอย่างอองเช่นะครับอยู่อันดับที่ 14 ของตารางมีอยู่ 30 คะแนนนะครับในส่วนผลงานที่จะเจอกันมาก็แน่นอนว่าเป็นทางด้านของนีซนะครับจาก 5 เกมหลังสุดก็เก็บชัยมาได้ 3 เกมนะครับเสมอไป 1 เกมนะครับแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนทางด้านของอองเช่ชนะมา 4-1 นะครับผลงานนะครับของเจ้าบ้านอย่างนี้เนี่ย5เกมหลังสุดอาจจะดู drop ลงไปนะครับ5เกมหลังยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับการเล่นในบ้านของเขานะครับก็ถือว่า drop ลงไปมากนะครับในส่วนของทีมเยือนเองก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับการเล่นนอกบ้านของเขานะครับแพ้มาแล้ว2นัดติดต่อกันนะครับด้วยเงื่อนไขวันนี้นะครับบังคับให้นี้เนี่ยต้องเก็บ3แต้มมาได้แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ย2ประตูขึ้นไปนะครับด้วยแรงจูงใจวันนี้ถ้านี้นะครับเก็บ3แต้มไปได้ในเกมนี้ก็จะมีโอกาสนะครับไปลุ้นเอาตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปเล่นในฤดูกาลหน้านะครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้นะครับนี้เนี่ยจะเปิดบ้าน นะครับเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างน้อยๆเนี่ย2ประตูแน่นอนครับขอมองที่เจ้าบ้านอย่างนีซมากันต่อคู่ที่3ครับเอซี มิลานครับเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างทีมอตาลันตานะครับสำหรับคู่นี้นะครับเอซี มิลานเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 9 ของตารางมีอยู่ 51 คะแนน ในส่วนของทีมเยือนนะครับอย่างอตาลันตานะครับอยู่ที่ 3 ของตารางครับมีอยู่ 61 คะแนนนะครับผลงานที่จะเจอกันมาในช่วงหลังๆนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 3 เกมเสมอ1นะครับเอซี มิลานชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับจาก 5 เกมหลังสุดที่พบเจอกันมานะครับนัดล่าสุดก็อตาลันตาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเอซี มิลานมาได้ครับ2-1นะครับผลงานของเจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทางด้านของอูดินเซ่มา4-0ครับการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับเสมอมาแล้ว 2 นัดติดต่อกันนะครับในส่วนของทีมเยือนเองนะครับของอตาลันตา5เกมหลังสุดนะครับเพิ่งหาชัยชนะเจอนะครับจากเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของโบลิญญามาได้นะครับ2-0แต่การเล่นนอกบ้านของเขานะครับก็ถือว่ายังน่าไว้ใจนะครับ5เกมหลังสุดชนะไป 3 เกมแพ้ 2 เกมนะครับผมมองว่าด้วยเงื่อนไขวันนี้นะครับก็ทีมใดชนะก็เฮไปนะครับผมมองว่าทีมเยือนนะครับบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสำหรับคู่นี้นะครับขอมองที่ทีมเยือนอย่างอาตาลันตาครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสำหรับ3ออเดิร์ฟนี้นะครับใครที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องสามารถมาได้ที่หน้าโปรไฟล์อ่านใต้โปรไฟล์สักนิดนึงครับและสกิดเข้ามารับรองได้ว่าการันตีความปลอดภัยและความมั่นคงในสปอนเซอร์ของเราครับ